กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ และก่อนอื่นเลยผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับในเกมมันๆค่ำคืนนี้ผมได้ดูจัดเตรียมคัดสรรมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในเกมคืนนี้จะไปกันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกกันนะครับ คู่ระหว่างทางด้านโบฮีเมียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านกัลเวย์ยูไนเต็ดนะครับ โดยภาพโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานที่พบเจอกันมาเนี่ยนะครับถือว่าทำได้สูสีกันมากเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางโบฮีเมียน ทีมอันดับ3ของลีกที่ต้องเปิดบ้านพบเจอกับทางด้านกัลเวย์ยูไนเต็ดทีมอันดับ7ของลีกในนัดนี้นะครับ ผมมองว่าทางด้านโบฮีเมียนในนัดนี้มีภาษีที่ดูดีกว่าเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทั้งการเล่นในบ้าน ทั้งฟอร์มช่วงหลังของเขานะครับ ต่างจากทีมอย่างกัลเวย์ยูไนเต็ดนะครับ ฟอร์มนอกบ้านของเขาถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ไม่ชนะใครติดต่อกันยาวนานถึง 7 นัดเลยนะครับ และฟอร์มช่วงรองเขานั้นทำได้ไม่ค่อยดีด้วยเช่นกันนะครับ โดยเกมนี้ผมมองว่าทางโบฮีเมียนน่าจะมี 2 คำไม่เห็นแน่นอนครับ น่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับสำหรับเกมในคืนนี้ ผมจึงขอให้พี่ๆเชียร์ไปทีมอย่างโบฮีเมียน คืนนี้เก็บ 3 แต้มได้แน่นอนครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับ ชุดโครงการตัวเน้นผลสดชุดอัลบั้มผมได้จัดทางเข้าไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วสำหรับคืนนี้ผมขอให้โบมี่เฮงๆปังๆ แล้วผมขอลาไปก่อนกับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ